รู้ไหมทำไมคังคุไบถึงเลือกที่จะใส่ฟันทองตอนที่ตัวเองได้เป็นนายกกามถิปุระ ตั้งแต่เมื่อ สองถึงสามพัน ปีก่อนนู่นก็มีการใช้ทองเพื่อทำฟันและก็ประดับตกแต่งฟันต่างๆ อย่างภาพนี้ก็เป็นภาพโครงกระดูกของชาวอียิปต์นะคะ อายุประมาณ สองพัน ปี ก็ได้มีการนำแผ่นทองมาใช้ในการยึดติดฟันหน้า ทางเอเชียก็ไม่แพ้กันคือชนเผ่าหมันฟันทองก็ได้ทำการเจาะรูฟันแล้วก็เอาทองมาใส่ พวกนี้เป็นวัฒนธรรมที่แสดงว่าการตกแต่งฟันทองแสดงถึงความมั่งคั่งร่ำรวยความมีอำนาจ นอกจากนี้ยังมีการสันนิษฐานว่าการทำฟันทองเป็นเครื่องรางเพื่อให้แคล้วคลาดปลอดภัยด้วย เลยคิดว่านี่เป็นเหตุผลที่ทำให้หนังเรื่องนำเสนอให้คังคูไบใส่ฟันทองตอนที่เธอได้รับเลือกเป็นนายกกามถิปุระ เพื่อต้องการแสดงให้เห็นถึงสถานะทางสังคมที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง กลับมาในปัจจุบันฟันทองก็ยังนิยมในคนในบางกลุ่ม อย่างเช่นพวกแรปเปอร์ที่แสดงให้เห็นถึงความ cool ต้นยุค แปดสิบ เอ็ดดี้เพลนที่เป็นแรปเปอร์นะคะ ก็ได้บุกเบิกการทำฟันทองเป็นคนแรกทำให้กระแสฟันทองในหมู่แรปเปอร์โด่งดังขึ้นมา และกลายเป็นไอเทมฮอตฮิตรู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองจากมิวสิกวิดีโอเพลง Grill ของ Nelly ค่ะ จนแม้แต่จอห์นนี่เดปก็เข้าร่วมกระแสนี้ด้วย จนเมื่อปี สองพันหก สมาคมทันตแพทย์อเมริกาก็ได้ออกมาแสดงความเป็นห่วง ว่าฟันทองเหล่านี้อาจมีผลข้างเคียงทำให้แพ้เหงือกอักเสบหรือมีฟันผุได้ สุดท้ายหมอขอแนะนำว่าการทำฟันทองเพื่อความสวยงามอย่างเดียวหมอก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทำนะคะ แต่ก็สามารถทำได้ในลักษณะของการรักษา เช่น ถ้าฟันซี่นั้นรักษารากมาจะต้องทำการครอบฟันอยู่แล้ว ก็สามารถเลือกครอบฟันที่มีลักษณะเป็น yellow crown สีทองแบบนี้ได้ และหมอก็เคยทำคลิปรายละเอียดของครอบฟันทองไว้นะคะ ของคุณเก่งลายพราง เดี๋ยวจะแท็กวิดีโอไว้ในแฮชแท็กตรงนี้นะ ถ้าใครสนใจไปดูได้เลยค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ฟันมีปัญหาปรึกษาหมอนะทุกคนนะคะ บ๊ายบาย